ครูเต้ยอภิวัฒน์โพสต์เดือด หลังถูกโจรขึ้นบ้าน เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ เกิดเหตุไม่คาดฝัน โจรบุกขึ้นบ้านยกเค้ากวาดทรัพย์สินไปหลายรายการ โดยครูเต้ยอภิวัฒน์ได้มีการโพสต์ภาพและข้อความผ่านเฟซบุ๊กตัวเองว่า ทำงานมาเหนื่อยๆถึงบ้านว่าจะรีบอาบน้ำนอน พรุ่งนี้ตื่นไปโรงเรียน พอเปิดห้องเข้ามาสภาพ เฮ้อ ถือว่าคุณใจกล้ามากครับคุณโจร เคยเจอแต่ในข่าวนะครับ ไม่คิดว่าจะโดนกับตัว ช่วงนี้เศรษฐกิจบ้านเมืองก็ไม่ค่อยจะดี ฝากทุกคนระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับ ยังไงงานนี้ แอดก็ขอส่งกำลังใจไปให้ครูเต้ยด้วยนะครับ ครูเต้ยสู้ๆนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ